เรื่องบอกสู่ฟังเมื่อคืนนี่ พาลูกพาเมียมานอนอยู่โพตากเลยพี่น้องเอ้ย มาไต่อึ่งรู้เหรอพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
นางทาง
ไปไต่มาเมื่อคืนนี่เป็นไง ว่าจะพาก อืม
ภาษาอึ่งบ่มีปีก
แต่อึ่งมันมีปีกโอ้ตัวนี้คือใหญ่กว่าหมูวะ <laughs> นอนโพตากเมื่อคืนนี่ไปไต่ตัวฝนตกอ่ะ เป็นไง ต้อง สร้างจองแล้วพี่น้องคนเอฟหมดแล้วคนเอฟหมดแล้ว เสียใจด้วย เตียงกันจนตายอยู่นะ อะไรอะไร ยังก็ครับ
ขึ้นรถกลับบ้าน